ส้มไปเลยไหมพี่น้อง
อืม บักแงวแซ่บเด้เนาะ
อืม
หวาน
แงวมันยังหวานอยู่
อืม
แต่บักม่วงนี่โอ้ขี้แตกพี่น้อง โอ้ขี้แตกพี่น้อง
สวัสดีครับพบกับผมดอนนี่ครีมครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้นะครับ
โอ้
มากินบักแง้วครับพี่น้องโอ้ยแดงจึ้งครึ่งพี่ กับมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับพี่น้องเพียเต็มต้นครับข้างหลังครับ
ข้างหลังเต็มเลย
ใต้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ กับน้องชายครับปุ้มแอนเดอร์ล็อกครับวันนี้
สวัสดีครับผม
มาจากหมอสามเฮาครับมื้อนี้เอาพี่บ่เว้าหลายครับ กับนำ้จิ้มสูตรเด็ดครับ มื้อนี้ใส่ครับใหญ่ๆครับ บ้าวปุ่มครับ
เห็นแต่
แอนเดอร์ล็อกครับ
ท้องเสียวะนี่
เอาพี่น้องโอ้บ่ท้องเสียละใส่ลองเบิ่งรถเนาะ
เอาเลยบ่
เออคำใหญ่ๆก่อนพี่น้อง ตอนแรกคุยให้เบิ่งจะคำมูเด้อพี่ พี่
ครับเริ่มจากบักแงวก่อนเลยครับ
อืม โอ้ย
อืม
<coughs>
ไอ้คุยว่าผมสดเลยดีกว่าผมอ่ะ
อืม ไหนนี่ผมก็กลืนรถเด้อพี่น้องเสียดายนะใครสิขายก็ได้
อืม
แต่มันไปเกิดอยู่ในท้องรถปีหน้าค่อยไม่ได้กินอีกนานเว้าหยอกกันสิเด้อ <coughs> โอ้ เอาพี่น้อง หัวหอมครับหัวหอม
ซิมเบิ่ง อันนี้ก่อนครับ
หัวหอมครับ ไอ้ มะเงี้ยวครับ อืม
อันนี้กินเทื่อแรกของผมครับ
บักเงี้ยว
ม่วง
มะม่วงหาวมะนาวโห่ ปุ่มบ้ากินแท่แรกไว้กันครับปุ่มมันเดอะล็อกไว้กินแท่แรกไว้ท่าน
นี่ครับ
เอาผมก็จะซิมได้พี่น้องพี่เด็ดเอาอยู่ต้นสดๆรส อ่า อยู่ต้นสดๆรสพี่น้อง หน่วยมันนี่อยู่ข้างหนาว สองหน่วย
ได้อยู่ตัวละ
ผมก็จะใส่ซ้อน สดเลยพี่น้องคำยังไง
โอ้นำ้จิ้มกะคักเนาะ
อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง น้ำนำ้จิ้มแจ่วปลาแดกพี่น้องใส่กะปิ
สม
คักขนาด
คือบ่คือกันกับอันนี้วะ
อืม มื้อนี้ก็สาวๆก็โอ้ยบ่ไหวว่าซั่นย่านเผ็ดว่าซั่นสาวๆว่า เอาผมก็สิกินนั่น ใส่กันลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ระวังมะม่วงหาวมะนาวโห่
โอ้ คู่กันเลยบ่
เออกับบักเหนียว ใส่เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูนี่ มันสิเป็นจังได อืม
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 จวดขนาด
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ คักเลยสม
ยำใส่กันเลยบ่ครับ
มื้อนี้ก็บรรยากาศดีฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าครึ้มมื้อเนี่ย โอ้ยเอาแกะร้อยมึง ใส่หลายๆหน่วยมึงก่อนนะโอ้ยเป็นได้จูดจูดขนาดพี่น้องมื้อแลงนี่ฉี่จูดจูดขนาดเลยนะ นี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่
อร่อยปากลำบากตูด
สดสดเลยพี่น้องอยู่หลังต้นเลย
เด็ดกินมันคาต้น
อืม อยู่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยไก่แวะไปไก่มาก็มาเอาเด้อ มาขอเอารวด
นี่ครับ
อืมอืม
อื้อหือ
โอ้นะ อืมเป็นยังไง
คัก
อืม เอา ใส่หัวหอม
ซบ
น้ำจิ้มคำใหญ่ๆ
อืม
อืม
ดีจะขนาด
บักแงว VS บักม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้องมื้อเนี่ย คักขนาด เอาใส่ สลับกันมึงวะน่ะอืม พี่น้อง คำ
เงี้ยวมันยังมีความหวานอยู่เนาะบักแงวเนาะ
อืมอืม
แต่บักม่วงอันนี้นี่ ส้มไปเลยไหมพี่น้อง
บักแงวแซ่บเด้เนาะ
อืม
หวาน
เงี้ยวมันยังหวานอยู่
อืม
แต่บักม่วงนี่โอ้ขี้แตกพี่น้อง
อันนี้ คำ
เงี้ยวมันยังมีความหวานอยู่เนาะบักแงวเนาะ
อืมอืม
แต่บักม่วงอันนี้นี่ ส้มไปเลยไหมพี่น้อง
บักแงวแซ่บเด้เนาะ
อืม
หวาน
เงี้ยวมันยังหวานอยู่
อืม
แต่บักม่วงนี่โอ้ขี้แตกพี่น้อง
อันนี้
โอ้ขี้แตก พี่น้อง
อันนี้ไผบ่เคยกินก็สิบ่กล้ากินเด้อพี่น้อง ม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย มีหยางแต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นยาเด้ มันนี่มีความส้มกรอบ
อืม
ในมันก็สิขมๆจักหน่อยอำลำพี่น้องกำลังแซ่บนะ
ส่วนบักแงวนี่มันสิเนื้อหลาย
อืม
แล้วมันสิอมหวานจักหน่อยครับ
ใส่เบิด เด้อพี่น้องผู้ใดอยากก็มาเอาเด้ออยู่เฮียนผมนี่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืม
มา
แดงๆพี่น้องพี่แดงๆ เป็นยังไงบ่ได้เอาน้ำมาเด้อ
<laughs> แกะรอยเลย
เออบ้างขี่แตกพี่น้องแกะร้อยก่อน แกะร้อย
สดคำ
อึมลืมให้พี่น้องเบิ่งอำล้ำให้พี่น้องเบิ่งเลย
ใหญ่
แกะบักแงวซะก่อนพี่น้อง โอ้
เงี้ยก็มีแต่
มื้อนี้เด้อ
หมากใหญ่ๆ
เบา หมอสามเผ่าเพิ่นก็มาบ้านพอดีมื้อนี้
อืม
โควิด บ่แม่นเอามาติดกันแล้วบ่ฮู้ล่ะ
บ่มีบ่มี อ่ะ อยากคำ อืม
ร้อย อืม อุ้ย
บ่อยากคิดพ้อยามแลงเด้เนาะ
ยังบ่อยากคิดพ่อยามขี่เลยพี่น้อง ยามเข้าห้องน้ำน่ะเป็นแต่แสบดากนะ <laughs> เพื่อ อืม
สาวๆน้ำมาเสิร์ฟนะครับ
<laughs>
โอ้ตายตายตาย
สาวๆได้มาเสิร์ฟปุ่มแอนเดอร์ล็อกนะ บ่พอของสมโดนแล้วอยู่ปานนั้น
อยู่ป่าว่าซั่นเพิ่นว่า
อยู่ป่าพุ่นนี้
บ่มีกินครับอยู่ป่าครับ
เออ มาบ้านนี่
บ่คืออยู่บ้านเฮาครับ
โอ้ยปลูกไว้หน้าบ้านรถพี่น้องนี่บักม่วงหาวมะนาวโหเต็มหน้าบ้าน ผู้ใดมักนั่นอยู่เพีย
อืม
เบิ่งผมใส่อีก อุ้ยคำยังไงเพีย อุ้ย
คัก
อืม
อืมผมครับ
ส่วนน้ำจิ้มใส่เบิ่งอีกก็พี่น้อง อ่า
เอาเว้ย
อืม หาหาน้ำมาส่ง
กินน้ำก่อนเลยล่ะผม
เพียนเฮียย่อยสืบขี้มูกเกิดเกิดพี่น้องเลย อืม เอาใส่เบิ่งอีกจากสามสี่คำสิบคำหมดเลยพี่น้องมันแซ่บ เละเหือดจักหน่อยก่อน
เศร้าบ่ได้เศร้าบ่ได้
น่ะเสาบ่ได้ให้ได้กินเรา มะม่วงหาวมะนาวโห่ สาวแพ้วก็จักไปใส่ของพี่น้องตั้งแต่ออกคลิปตับคำใหญ่ก็โอ้ยบ่เห็นหน้าบ่เห็นตาดิ
อืม
เอาเอาเอาสดๆพี่น้องพี่ เออ
กินจั่งใดให้มันเบิดนี่
เออ จ้ะโอ้บ่แวงอยู่พี่น้องกินบ่เบิดดอกเด้อมา
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งซื้อมันหลายๆหั่นนะ ว่าสิสวนสาวแพ้วมาสดคำใหญ่ๆโกโก้จักบาทอยู่
เอามันไปได้มาแต่ไสก่อนนี่
ฮะ อืมขี่รถผ่านยังวะ เห็นเพิ่นปีนอยู่แล้วแวะซื้อน้ำเพิ่นเนาะขอซื้อน้ำเพิ่นนี่พี่น้องดีตัวเพิ่นให้มานี่
อืม
ผมแวะซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นปีนอยู่ อย่าแม่นเพิ่นตกกกไม้เพิ่นเฝ้าน้ำลายนะ
<laughs>
ใส่คำใหญ่ๆเบิ่งอีกก็น่ะ เสือสิได้กินเด้อพี่น้องนี่ปีละเทียเด้อนี่เด้อ อืม อืม อืม
อืม
อืม
เหงื่อแตกเหงื่อแตนกันเลยทีเดียวเชียว
อืม อ่าอีกจะคำมึงก่อนนะ อ่ามาซ้อนๆอีกจะคำมึงให้พี่น้องมึงเลย
มามามา
ซ้อนๆเด้อกับปุ่ม and the lock เด้อพี่น้องเด้อพี่อืม
ไอ้ซี่
ตรงนู้นน่ะ
อื
อืม
ม
อืม โอ้ เอาบ่เบ้าปุ่มมาไหนเฮา โอ้พี่น้องมันซีดหลายพี่น้องมันแซ่บ แต่ว่าย่านขี่เหี้ยขี่แตก เอาพี่น้อง คลิปนี้ผมก็สิ ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะเด้อ
อืม
พอดีโอ้สมพี่น้องเฮียอะไรใครน้อยพี่น้องกลางแดดบ่มีแดดก็ฮ้อนมื้อเนี่ย
ไอ้
กินหมากสมพี่น้อง เออ โอ้ยบักแงว
ม่วงกับมีม่วงหาวครับ
แซ่บๆครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่พุดะเอามาเบิ่งเป็นก้านพี่น้อง
โอ้ตาย โอ้เพียคันว่ามันหน่อยอ่ะ
อืมเต็มต้น เอาคลิปนี้ผมก็ยีฝากไว้เท่านี้เด้อครับพี่น้องเด้อไอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดอนนี่ครีมเด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อเด้อครับพี่น้อง อยากให้ผมไปกิน อีหยังลงคลิปกับสาวแพ้วหรือสาวใดก็
คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์ไว้เด้อครับหรือสิให้กินกับเบ้าปูมเอนเดอร์ล็อกอีกอะคอมเมนต์ไว้เด้อครับพี่น้องเอาคลิปนี้
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำกันครับ
ผม ดอนนี่ครีมกับจีขอตัว ไปก่อนครับพี่น้องฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ